รวมร่างเจ้าช้างแมมมอธสุดประหลาดร่างสุดท้าย แม่ดอกไม้กินคน รวมร่าง สัตว์ประหลาดร่างห้าครับผม เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part นี้เราก็จะมาทำการตามหาซากฟอสซิลของเจ้าคราเคนแล้วก็จะมาเปลี่ยนร่างเจ้าช้างแมมมอธให้กลายเป็นร่างสุดท้าย เจ้าช้างแมมมอธนี่แต่ก่อนเราใช้บ่อยสุดๆ ถ้าเปลี่ยนเป็นร่างสุดท้ายแล้ว เราน่าจะได้ใช้เพิ่มขึ้น และอีกตัวนึงก็คือเจ้าเคนโทซอรัสที่จะมาเปลี่ยนเป็นร่างที่ห้ากันด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้จะน่าตื่นเต้นแค่ไหน เริ่มมานะครับผม ตัวอะไรแอบอยู่ในพุ่ม ออกมาก่อน เฮ้ยเฮ้ย บางทีก็เห็นเจ้าเควินนี่ กดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น อืม เป็นความลับของเกมอะไรหรือเปล่านะ สำหรับตอนนี้ มา เปิดกล่อง ดูซิ ได้อะไรดีๆบ้างเอ่ย บางครั้งก็ได้เพชรถึงห้าเม็ดกันเลยทีเดียว อุ้ยนี่ไงเอ้ย ได้จริงด้วย แม่ส่งไปแบบฟรีๆ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเจ้าคราเคนนี่ก็ขาดฟอสซิลอยู่ประมาณเท่านี้ น่าจะได้ยังไม่ครบไปเลยเพื่อน เฮ้ย ฟรึบ อืม เจอแล้วเพื่อน เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าเป็นแบบส่วนหัว เฮ้ย จริงด้วย ส่วนหัวคราเคน โอ้โห ชิ้นแรกในหัวเลยเพื่อน <laughs> แม่ดีจริงๆ เป็นไปได้ว่าตรงนี้แน่นอน ปึ๊บ โอ้ อยู่ด้านบน เฮ้ย ชิ้นนี้ต้องเป็นของเรา มา ชิ้นยาว ชิ้นใหญ่ แถวๆนี้แน่นอน เจอแล้ว ชิ้นเล็ก โอเค ขอบใจมากเฮ้ย เงินกำลังจะหมด โอ้ เจอแล้วเพื่อน เอาเงินหมด เฮ้ย อย่าพึ่ง โอ้โห ต้องรีบไปเติมเงิน แป๊บหนึ่งนะ ปั๊บ แล้วก็ไปเลยจ้า เฮ้ย ของเรา อื้อหือ ต้องรีบ โอเค และนี่ก็คือซากฟอสซิลเจ้าคราเคนที่เราเก็บมาได้ อ่า ก็จะเป็นชิ้นเล็กอันนี้ ฟรึบ แล้วก็ชิ้นนี้ ตามด้วยชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น อืม แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นแบบว่าเปลือกพวกนี้ ได้มาอีกประมาณห้าชิ้น ประกอบเข้าไป อ่า ชิ้นเล็กชิ้นน้อย อืม แล้วก็ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้าย ยังขาดอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อุ้ย ชิ้นยาวอีกแล้ว โอ้ นี่ มีชิ้นยาวอีกสอง โอเค ปึ๊บ ขาดอีกเก้าชิ้น คราวหน้าก็จะเป็นเจ้า นี่ ม้ายูนิคอร์น ขาดอีกประมาณเจ็ดชิ้น รอกันไปก่อนนะทุกคน ได้เวลาในการแม่เปลี่ยนร่างเจ้าเคนโทซอรัสกันก่อน ก็คือเจ้าตัวนี้กำลังจะเป็นร่างที่ห้าครับผม แม่หน้าตาอย่างกับดอกไม้กินคน มาเปลี่ยนร่างเจ้าไดโนเสาร์กินพืชสุดประหลาด เฮ้ย ฟริง แม่ดอกไม้กินคน รวมร่าง สัตว์ประหลาดร่างห้าครับผม ว้ โอ้โห ดูขาของมันสิกลายเป็นกี่ขาวะเนี่ยแล้วหนามของมันโคตรใหญ่โตหน้าตาก็ดุดันตัวนี้น่าจะใช้ในการต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมมากขึ้นพามาดูพลังกันนิดหนึ่งนี่เจ้าตัวนี้ เลือดสามร้อยสี่สิบถือว่าใช้ได้โจมตีถึงเจ็ดสิบสองเป็นตัวกินพืชที่โจมตีโคตรแรงป้องกันห้าสิบแปดก็พอใช้ได้ speed สองร้อยหกสิบสี่เจ้าตัวนี้นี่แหละเริ่มเหมาะแก่การต่อสู้เป็นอันดับต้นๆแล้วตัวสุดท้ายก็คือเจ้าช้างแมมมอธนี่เดี๋ยวจะพาไปดูเดินเล่นกันเต็มกรงไปหมดรวมร่างเจ้าตัวเล็กกันก่อน เอ้ยโอ้โหแตกตื่นใจเย็น <laughs> นี่เปลี่ยนร่างสามมาก่อนเพื่อนฟริง รวมร่างเจ้าช้างแมมมอธสุดประหลาดร่างสุดท้าย ร่างปีศาจมาเลยจ้า โอ้ย เฮ้ยตัวประหลาดอะไรวะเนี่ยนั่นมันงวงหรือภูเขาไฟ โอ้โหเจ้าตัวนี้ก็เรียกได้ว่าอย่างกับแม่หมวกของไวกิ้งมีลักษณะสามตาเขี้ยวก็ประหลาดส่วนงานี่กลายเป็นเขาจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คือนี่เลือดก็ถือว่าพอใช้ได้สามร้อยสิบห้าเลยนะโจมตีหกสิบสองไม่แรงมากจนเกินไปแต่ถ้าโจมตี critical ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง defense ห้าสิบสี่ speed หนึ่งร้อยยี่สิบค่อนข้างจะเชื่องช้าเออมองดูก็น่ารักดีนะดูหางของมันสิเจ้าตัวนี้นี่ตัวใหญ่พอสมควรส่วนเจ้าตัวนี้นี่โอ้ยโคตรโหดเลยเพื่อนแม่พละกำลังการโจมตีของมันไม่ธรรมดาสุดๆลองนำมาใช้สู้กันสักนิดหนึ่งเริ่มมานะครับผมนี่เจ้าแมมมอธเริ่มขึ้นมาอยู่ต้นๆเอาละใส่เข้าไปก่อนตามด้วยเจ้าตัวนี้เลยละกันเอาให้ชนะชัวร์ๆวัดพลังกันหน่อยสิโอ้โห คู่ต่อสู้ไม่ธรรมดาช้างแมมมอธร่างสุดท้ายยี่สิบเก้า ไม่ครินี่โจมตีไม่ค่อยจะแรง แต่เลือดฉันเยอะอือ เอาละเพื่อนฟรึบ critical สี่สิบห้า โจมตีคิเมื่อไหร่นี่โจมตีถึงเจ็ดสิบเอ็ด อืม bro โคตรแรง งั้นก็ต้องเน้น critical บ่อยๆชรึบ นั่นแหละเฮ้ย bro สี่สิบสี่เองเหรอ เฮ้ยปราบเจ้าตัวนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดเลยเพื่อนนั่นแหละจะตายหรือเปล่า อาจจะป้องกัน นี่สังหารโอ้ส่วนเจ้านี่ก็ขอลดเลือดเอา fail แย่แล้วเพื่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย สี่สิบเก้าเองเหรออืมโจมตีโอ้โห แม่ทีแบบนี้นี่อย่าโคตรแย่เอ้ยฟรึบ ห้าสิบเก้า อุ้ยโจมตีเจ็ดสิบเก้าไปก่อนแล้วก็เจ้านี่โจมตีไม่แรงสี่สิบหก นี่เน้นแรงๆเลยเพื่อนเจ็ดสิบเข้าไป โอ้โหแปดสิบห้าอย่าประมาทเจ้านี่มันก็โหดนะเพื่อน ว้าวเก้าสิบสาม ศึกของเจ้านกเขาแกะ อืม แรงๆเพื่อน โคตรแรงเก้าสิบสี่ อุ้ยนี่ก็แรงเหมือนกัน อย่าดูถูกมันนะเพื่อนอุ้ยฟรึบ ตายซะ critical แม่เจ้าช้างแมงมอสร่างสุดท้ายก็ถือว่าทำได้ดีต่อไปก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะใช้ตัวหนามนี่โจมตีตั้งเจ็ดสิบสองขนาดยังไม่นำไปฝึกฝนโอ้ยช้างแมงมอส <laughs> ได้มาเจอกับตัวนี้อีกเอ้ยฟรึบ ห้าสิบสี่ฟรึบ นี่แปดสิบแปด แรงจริงๆอย่า แม่เป็นตัวที่ damage แรงสุดๆขนาดไม่ใช่ร่างสุดท้าย แล้วนายจะ fail อะไรล่ะเพื่อน เฮ้ยโจ อืมต้อง critical ถึงจะดีห้าสิบสี่กับสามสิบสองอืมเจ็ดสิบหกโดนไปแปดสิบหก แรงอยู่เพื่อนคราวนี้ฟรึบ fail อีกให้ตายเถอะ แม่จะ fail อะไรบ่อยๆยังไม่ชินมือเนี่ยแหละนะอุ้ยโจมตีเจ็ดสิบสี่เลยล่ะ เฮ้ยฟรึบ คราวนี้ก็ป้องกันยี่สิบแปด อ่า โบรไม่แรงมากตายไปก่อน แล้วก็เจ้าช้างแมมมอธเอ้ยฟรึบ แล้วก็ป้องกัน ป้องกันยี่สิบห้าโอ้ยตายก่อน <laughs> ปิดฉากมันเจ้าตัวหนาม เลือดโอ้ยโจมตีห้าสิบสาม defense แกนี่ไม่ได้เยอะ เดี๋ยวจะต้องตีทะลุเกราะ เจ็ดสิบเอ็ดแรงอยู่ นี่เน้นป้องกันเดี๋ยวก็พ่ายแพ้หรอกนะ เจ้าช้างแมงมอส โอ้ทะลุเกราะรัวๆโอ้ยเอ้ยหกสิบ อืม ร้อยยี่สิบเจ้าหนามโคตรแรง เฮ้ยหน้าสั่นไปสิ เฮ้ยไม่มีตัวไหนนี่แรงกว่าเจ้านี่อีกแล้วนะเมื่อ critical ตอนนี้ <laughs> อุ้ยโจมตีแรงโคตรจำได้ว่าเคยเห็นขี้ของเจ้าหุ่นยนต์กันด้วยนะเจ้าหุ่นยนต์ก็สามารถมีอุนจิได้นี่ไง อุนจิเจ้าหุ่นยนต์จักรกลไดโนเสาร์แม่ถ้าทิ้งถังขยะจะได้เป็นเงินหรืออะไรเอ่ย ดูสิ ก็ได้เป็นเงินนึกว่าจะมีอะไรพิเศษโอเคนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้เรียกได้ว่าเราได้เห็นเจ้าช้างแมมมอธแม่เป็นร่างสุดท้ายกันแล้วนะเออในคราวหน้านี่เราอาจจะมาเปลี่ยนร่างเจ้าตัวไหนกันอีกก็ต้องมาดูกันเดี๋ยวจะพยายามเปลี่ยนร่างเจ้าตัวเก่งๆไม่ว่าจะเป็นอีกัวโนดอนเจ้าบราคิโอซอรัสหรืออโรซอรัสหรือใครอยากจะเห็นเจ้าคอยาวก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ เจ้าคอยาวปากกว้างน่ากลัวจริงๆถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋รีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ